ดูดวงชาวราศีมีน ท่านแบกดวงไว้หนักอำนาจบารมีวาสนานะไม่แปลกเลยที่ท่านจะสู้กลับ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินในโชคชะตาแบกแทบจะทนไม่ไหว โอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านแบกไว้นะครับอย่างหนักหน่วง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ โอกาสทองก็ดีโอกาสมีนะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการที่ท่านลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ ฟ้าผ่า The Tower ตูม นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งไฮพิเทศกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นะผมถึงข่าวบุญกุศลวาสนานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้เป็นดวงที่นะครับผมเขาเรียกว่ายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอยู่ให้เป็น นะผมอยู่ให้เป็น นะผมโชคโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วเพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงท่านจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายวงล้อแห่งวัฏจักร นะผมตกตำแหน่งครอบครัว นะผมใครบางคนจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถึงแม้ปัญหาต่างๆจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จราชสีห์จะมานอนซบตักครับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการมองการไกลถึงอนาคต ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตามีดจะปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะครับผมเดอะซันบังเกิดปักธงรอนะครับผมราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้วครับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้กับปัญหาต่างๆอย่าไปยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนะครับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นท่านควรคิดคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง นะครับผมโชคชะตาของท่านระวังเรื่องการเซ็นสัญญาการต่อรองใครบางคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินนั้นเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาแบบนี้ต้องให้เขาก่อน ไม่ให้ไม่ได้ เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูสายยานองค์เทพนะครับจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งนะครับผมเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เกิดขึ้นในโชคชะตา ทำตามวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับผมไปทางซ้ายดีหรือไปทางขวาดีถ้าเลือกผิดอาจจะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเตรียมตัวได้เลยรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาท่านควรที่จะต้องส่งมอบถ้วยทองและยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารแม่ค้านะครับผมนักแสดงนักร้องเข้ามาประเดประดังในโชคชะตาเพราะว่าท่านเป็นคนนับสนุกสนานกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะออกไปทำในสิ่งที่ใจรัก การชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับเรื่องราวต่างๆ ที่ใครบางคนส่งมอบสิ่งไม่ดีมาให้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย เรากล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่ง เอ็มเพส นะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแจ่มชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา The Lover เกิดขึ้นอยู่ในใจของท่าน นะผมท่านเรื่องโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จมันจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งเพราะฉะนั้นอย่าเลี้ยวหลังหันกลับไป นะครับมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวพระราชาแห่งถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตา ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดเพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกกับใครบางคนรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกอึดอัด แทบจะทนไม่ไหว นับตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมดวงแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบการส่งมอบถ้วยทองหรือว่าใครบางคนเข้ามาเป็น partner ที่ดีท่านควรที่จะต้องเปิดรับ นะครับอย่าปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วแสงสว่างจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะได้ทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาจะได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กหรือคนรักเก่าในอดีตชาติจะกลับมาหนุนนำโชคชะตาท่านอีกครั้งหนึ่ง ครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา อัศวินส่งมอบถ้วยเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค เหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านขอทำนายว่าไม่นานก็เฮงไม่นานก็รวย ครับผมโชคชะตาเปิดเมื่อไหร่เฮงเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ